ต่อมานะคะข้อ สิบสาม เขาบอกว่าให้ L เนี่ยเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดตัดของเส้นตรงเส้นนี้แล้วก็เส้นตรงเส้นนี้นะคะ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดตัดของเส้นตรงเส้นนี้ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราให้ฟังมีเส้นตรงเส้นหนึ่งที่เขามีสมการคือ x บวกกับ สี่ วาย เท่ากับแปดโอเคนะ แล้วก็มีเส้นตรงเส้นหนึ่งเส้นสีฟ้าเนี่ยอ่ะครูวาดไม่ได้ตามสเกลเท่าไหร่นะคะ เส้นตรงเส้นนี้มีสมการคือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับเก้า นักเรียนจะเห็นว่ามันเกิดจุดตัดจุดหนึ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้จุดตรงนี้แหละคือจุดที่เส้นตรง L เขาจะผ่าน โอเคนะ ทีนี้เราจะมาหาจุดตัดกัน หาจุดตัด การหาจุดตัดเนี่ยนักเรียนจำไว้เลยว่ามันก็คือการแก้สมการ เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งคือ x บวก สี่ วาย เนี่ยเท่ากับแปด นี้นะ และสมการที่สองคือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับเก้า นักเรียนเรียนเรื่องอการแก้สมการมาแล้ว แก้ได้หลายแบบ แก้โดยใช้กฎของคราเมอร์ แก้โดยสองสมการก็แล้วแต่นักเรียน ทีนี้สิ่งที่ครูจะทำก็คือครูจะกำจัดตัวแปร x เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งนะ ตัวแปร x สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่ง แต่ว่าสมการที่สองสัมประสิทธิ์เป็นสอง ครูจะต้องทำให้เขาเท่ากัน โดยเอาสองเนี่ยคูณกับสมการที่หนึ่ง ซึ่งก็จะได้สมการเป็น สอง เอ็กซ์ เวลาคูณคูณหมดนะ อันนี้เป็นแปดนะ นี่เป็นสิบหกนะคะสองคูณสี่เป็น แปด วาย แล้วก็เท่ากับสิบหก ให้เป็นสมการที่สาม หลังจากนั้นให้เอาสมการที่สองที่เป็น สอง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ ในสมการที่สามเนี่ยกระทำการให้ x หาย โดยครูจะเอาสมการที่สามเนี่ยไปลบกับสมการที่สอง สามลบสองอยู่ตรงนี้นะ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ หายไปใช่ไหม แปด วาย ลบกับ y ก็จะเหลือ เจ็ด วาย อ่า แล้วหลังจากนั้นเอา สิบหก ไปลบกับ เก้า นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือเจ็ดเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ y เนี่ยเป็นหนึ่ง ถ้าอยากจะได้ x ก็คือแทน y ที่เท่ากับหนึ่งในสมการที่สองแล้วกัน อ่ะ ใส่ในสมการที่สองเห็นตัวเลขมันง่าย จะได้ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับเก้า สอง เอ็กซ์ เท่ากับแปด หรือทำให้เราได้ค่า x เป็นสี่ เพราะฉะนั้นไอ้จุดที่ผ่านเนี่ยนักเรียนก็รู้แล้วว่า x เขาจะเป็นสี่ แล้วก็ y ที่เป็น อ่ะ ค่าที่เป็นหนึ่ง ครูจะให้จุดที่ผ่านเนี่ยตั้งชื่อเขาว่า x หนึ่งกับ y หนึ่งนะ คือคือจุดที่เส้นตรง L ผ่าน อ่ะ โอเค ครูหมด step หนึ่งไปแล้วนะคะ step ที่สอง ทีนี้ครูต้องการหาสมการเส้นตรง ครูขาดอะไรบ้าง ครูก็มาใช้สูตรของสมการเส้นตรงก็คือ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบกับ x หนึ่ง ซึ่งจุดที่ผ่านครูรู้แล้วใช่ไหม อย่างที่บอกว่าครูจะไม่แทนพิกัดครูจะไม่แทนค่า y กับค่า x เนาะ เพราะว่าสมการต้องมีตัวแปร y หนึ่งคือหนึ่ง m ครูไม่รู้ไง แต่ x หนึ่งครูคือสี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องหาต่อไปก็คือค่าของ m แล้ว m หามาจากไหน อ่านโจทย์ต่อ ถ้า p สอง สาม เป็นจุดบนเส้นตรง L เพราะฉะนั้นครูก็ลองสร้างเส้นตรง L ให้นักเรียนเห็นชัดๆอีกทีหนึ่งว่า เออ เส้นตรง L เนี่ยนะ เดิมทีเขาผ่านจุดตัดก็คือ สี่ หนึ่ง ถูกปะ สี่ หนึ่ง นะ แต่มีจุด P อีกจุดหนึ่งอยู่บนเส้นตรง L ก็คือ สอง สาม นี่ชัดแล้วไง สิ่งนี้จะเป็นคนบอกให้นักเรียนว่า อ๋อ ความชันเป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็เริ่มมาสร้างความชัน ความชันของนักเรียนเนี่ย เกิดจาก เดลต้า y ก็คือเอา y ลบกัน นักเรียนจะเอา y ตัวไหนลบกันก็ได้ ในที่นี้ครูเอาสามลบหนึ่ง ถ้าครูเอาสามขึ้นมาก่อนนะ สามลบหนึ่ง ข้างล่างนักเรียนจะต้องเอาตัวนี้คือสองลบกับสี่ เพราะฉะนั้นความชันของครูคือได้สองส่วนลบสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นความชันของครูก็ได้เป็นลบหนึ่ง นักเรียนก็เอาลบหนึ่งตัวนี้แหละค่ะไปแทนที่ได้เลย เห็นไหม ก็ไม่ได้ยากวุ่นวายอะไรมากมาย แทนตัวนี้ลงไป ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนลงไปได้ y ลบหนึ่ง เท่ากับความชันคือลบหนึ่ง x ลบสี่ นักเรียนแจกลบเข้าไป นักเรียนจะได้ y ลบหนึ่ง เท่ากับลบ x แล้วก็บวกสี่ หลังจากนั้นนะคะ ให้ตอบอยู่ในรูปทั่วไป ก็คือเราจำเป็นต้องย้าย x ลบ x กับบวกสี่ไป ก็จะได้ x บวก y ลบหนึ่ง แล้วก็ลบสี่ เท่ากับศูนย์ หรือ x บวก y ลบห้า เท่ากับศูนย์ นั่นเอง เป็นคำตอบของข้อที่ สิบสาม นะคะ